ใต้ร่มไม้แห่งความทรงจำ ณ สวนสาธารณะเล็กๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นที่พักใจของใบหม่อน สาวเจ้าของร้านหนังสือมือสอง ผู้หลงรักความเงียบสงบ เธอมาที่นี่ทุกเย็นเพื่ออ่านหนังสือใต้ร่มไม้ จนวันหนึ่ง เธอพบสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ในโพรงไม้ สมุดนั้นทำให้เธอได้รู้จักกับสายลม เด็กหนุ่มผู้เขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตและความรักของเขาลงบนหน้ากระดาษ ทุกๆบรรทัดทำให้ใบหม่อนสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยน และความโดดเดี่ยวของเจ้าของสมุด ความบังเอิญนำพาให้ทั้งคู่ได้พบกันจริง ๆ เมื่อสายลมกลับมาหาสมุดบันทึกเล่มโปรดในวันฝนตก ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ที่เป็นเหมือนสักขีพยานของความทรงจำ ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆเติบโตเหมือนดอกไม้ที่ผลิบาน ทว่าจู่ๆสายลมก็หายตัวไปอย่างลึกลับ พร้อมทั้งทิ้งจดหมายลากลับไว้ในสมุดบันทึก ใบหม่อนตัดสินใจตามหาความจริง และพบว่าสายลมป่วยหนักแต่ไม่ยอมบอกเธอ เพราะไม่อยากให้เป็นห่วง เธอใช้เวลาแห่งความรักที่เหลืออยู่อย่างมีค่าทำให้สองดวงใจที่พบกันด้วยความบังเอิญ ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง คือการมอบความสุขให้กันแม้ในเวลาอันสั้น